ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี สายเพาะ ธรรมชาติทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มา อัดนะครับโพรง นะครับ กว่างนะครับอัดแมสนะครับเพื่อจะให้ หนอนเข้าไปปั่นโพรงนะครับ ทางนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดเดือนแล้วนะครับ เดือนหน้า นะครับประมาณแปดเดือนหรือแปดเดือนกว่านะครับ น่าจะปั่นโพรงแล้วนะครับ เพราะว่าเราเราต้องมาเตรียมนะครับ เตรียมเตรียมดินให้มันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ มาบอกเลยนะครับว่า ก่อนที่หนอนจะเข้าปั่นโพรงนะครับเราต้องทำยังไงนะครับผม น้องๆพี่ๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ มือใหม่นะครับที่ยัง ไม่รู้นะครับสำหรับพี่ๆท่านอื่นนะครับที่รู้แล้วก็ เลื่อนผ่านได้นะครับผม โอเคครับ หนอนนะครับ อายุเจ็ดเดือนนะครับ ถ้าเป็นห้องแอร์นะครับก็ จะปั่นโพรงแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เพาะแบบธรรมชาตินะครับ ปีที่แล้วผมก็เพาะ นะครับ ประมาณแปดเดือน เก้าเดือนนะครับ ถึงจะปั่นโพรงนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาเริ่ม เลยกันเลยนะครับว่า วิธีอัดแมสให้ หนอนนะครับเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผมทีแรกก็ เอาหนอนออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับตัวโตๆเลยนะครับผม เหลืองแล้วนะครับ นี่นะครับ หนอนเหลืองแล้ว เขาจะเริ่มทำโพรงแล้วนะครับผม เราต้องอัดแมสนะครับ นี่ โอเคตอนถังนี้มีประมาณ เก้าตัวนะครับ นี่นะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับ เราก็ เตรียมแมสที่เราผสมน้ำไว้แล้วนะครับผมเตรียมแมสที่ผสมน้ำไว้แล้วนะครับ ก็เอาใส่ถังแล้วครับ ใส่ถังเข้าไปเลยนะครับผม อันนี้แมสใหม่นะครับ ใส่ถังเข้าไปประมาณ นี่นะครับครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ใช้ ตูดถังนะครับนี่นะครับ ตูดถังนะครับ ใช้ตูดถัง อัดลงไปเลยนะครับผม อัดลงไปแน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้มันแน่นแบบนี้เลยนะครับผม นะครับให้มันแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็พอมันแน่นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เอาอาหาร นะครับ ใส่ให้มันแบบ ฟูๆนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบฟูๆไปเลยนะครับ อันนี้มาสาธิตให้ พี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับ ดูนะครับ โอเค อาหารเดิมนะครับอาหารเดิม อาหารเดิมนะครับอาหารเดิมก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่กินอาหารแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่อาหารเดิมเข้าไป นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดกดหน่อยนึงนะครับ นี่ นะครับ โอเค นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ลองเช็คน้ำหนัก รอบสุดท้ายนะครับก่อนที่เขาจะเข้าโพรงนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ โอเคยี่สิบห้านะครับ เพราะน้ำหนักตัวลดลงแล้วนะครับผม ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดนะครับผม นะครับยี่สิบแปดครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบแปดครับ สามสิบเอ็ดนะครับผม ตัวนี้ตัวโตครับโตมาก นี่นะครับ ตัวนี้ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมโอเค นี่นะครับหนอนนะครับ หนอนที่ กำลังจะ อัดโพรงนะครับผม เดือนหน้านะครับ สิ้นเดือน หน้านะครับน่าจะได้เห็นเขา เริ่มที่จะปั่นโพรงแล้วนะครับ ทำไมเราถึงต้อง อัดโพรงนะครับ เพื่อไม่ให้ เขาเสียเวลานะครับพอเวลา ดินมันแน่นนะครับเขาก็จะไปอัดเลยนะครับไปปั่นโพรงให้มัน เพื่อจะเข้าแด้นะครับผม ก็ ใครนะครับคนไหนนะครับที่สนใจนะครับผม สนใจ แมสนะครับหรืออาหารด้วงกว่างนะครับผม มีแบ่งนะครับผม ก็ มีไม่เยอะนะครับ ผ่านกระบวนการมาหมดแล้วนะครับผม ตากนะครับ แล้วก็ เอามาบดนะครับละเอียดนะครับ ให้นะครับ นะครับแล้วก็ คนที่นำไปนะครับ เอาไปผสมน้ำนะครับให้หนอนกินได้นะครับ นี่นะครับถุงละ ห้าสิบบาทนะครับ นะครับแล้วก็ คนไหนที่สนใจหนอนนะครับแต่ไม่ใช่หนอนชุดนี้นะครับ หนอนระยะ แอล สาม นะครับผมก็มีขายนะครับตัวละ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม มีตัวผู้นะครับตัวเมีย เป็นชุดทดลองนะครับผมใครอยากได้หรือสนใจนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วผมจะเข้าไปตอบว่าติดต่อผมทางไหนนะครับผม นะครับคนที่มีต้นทุนน้อยนะครับอยากจะเลี้ยง พวกหนอนนะครับเพื่อเอาไว้ศึกษา นะครับ ว่าดูพัฒนาการของมันนะครับชุดนี้นะครับไม่แพงครับผม พยายามทำมาให้พี่ๆน้องๆนะครับมือใหม่ ที่กำลังหัดเพาะนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมไปถึงปุ๊บ ก็ สามารถผสมน้ำให้เขา กินได้เลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคลิปนี้ มาบอกพี่ๆน้องๆนะครับมือใหม่ ว่าการอัดโพรง ต้องทำยังไงนะครับ หนอนประมาณ เจ็ดเดือนนะครับอัดโพรงได้แล้วนะครับผมแล้วก็ รอนะครับ อีกไม่ ถึงประมาณหนึ่งเดือนหรือประมาณเดือนครึ่งนะครับแปดถึงแปดเดือนครึ่งปั่นโพรงแน่นอนครับผมแล้ว มาชมกันเลยนะครับมาชมกันว่า หนอนของผมนะครับเพราะธรรมชาติ จะออกมาสวยไหมนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ปีนี้ก็มีแบ่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ตัวด้วงกว่างนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ